ดูที่สกอตเทปใสเนี่ยเห็นไหมสกอตเทปใส อันนี้คือสกอตเทปที่เป็นเนี่ยสีน้ำตาล นั่นคือหลักแนวทางที่เป็นเนี่ย สกอตเทปใส สกอตเทปน้ำตาล เฮ้ย บางอย่างสิ่งที่เป็นในไอ้เหี้ยไอ้ตำหนักที่ ในขอนแก่นตำหนักที่เป็นอ๋อฤาษี พูดตรงไม่มีใครทำเรื่องเหี้ยเนี่ยยักยอกในสิ่งที่เป็นอะไรคือซิลินโด หายทั้ง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ชาติชั่วไอ้สัตว์ ยิ่งมึง เขาเรียกว่าหลักมึงไม่รู้มึงมาจากประเทศไหนเหี้ยชาติชั่วไหนแต่นี่คือเกินไปที่ตรงนี้อ๋อเป็นแหล่งข่าวเป็นเพจเป็นองค์กร พ่อมันคือโอคอร์เนอร์อะไรคือโอคอร์เนอร์ อะไรที่เป็นอะไรคือโอคอร์เนอร์โอคอร์เนอร์ที่เป็นระบบที่เป็น มีตัวตนอะไรคือมุมอะไรคือหลักที่เป็นเนี่ย องศาอะไรคือหลักที่เป็นอยู่ในหลักที่ตัวตน เขาไม่ได้พูดถึงองศาแต่นั่นคือความสามารถที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ความแตกต่างของพวกมึงพวกมึงคืออะไรอ้างที่สิ่งที่เป็นการกระทำแต่นั่นน่ะเขาเรียกว่าฝึกฝนมันโอ้ยเหี้ย เขาตัวคนเดียวเขาไม่ได้มีในหลักพวกมึงพวกมึงคืออะไร จับกลุ่มกันเป็นฝูง ทำในสิ่งที่เป็นผีเข้าผีออกแต่เขาไม่ผีเข้าผีออกเขาปกป้องเขาอยู่ในหลักที่เป็น UFC อะไรคือ UFC U ที่เรียกว่าเป็นหลักที่เป็นไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลย สิ่งที่เขาเสียเนี่ยเขาเสียบ้าน เขาไม่ได้เป็นเหมือนพวกมึงพวกมึงคืออะไรว่าคนอื่นคือบ้า แต่พวกมึงคืออะไรขึ้นป้ายขายบ้านว่าคนอื่นบ้า มึงคิดดูอะไรคือบ้านขายบ้านอะไรคือบ้า อะไรคือบ้านอะไรคือบ้าอะไรคือหลักที่เป็นขายว่าในหลักที่เป็นยอยักษ์อะไรคือยอยักษ์อะไรคือหลักที่เป็น สิ่งที่เป็นบ้าน นี่คือลงท้ายด้วยนอหนู อะไรคือลงท้ายด้วยยอยักษ์ นี่คือแนวทางที่ว่าเขาอยู่ได้ไหมกับสิ่งที่เป็นอะไรคือบ้า มึงว่าพวกกูเป็นบ้าเนี่ย แต่มึงไม่ดูในหลักเป็นอะไรคือชีวิต อะไรคือสิ่งที่ว่าถูกหรือผิดตอนนี้อะไรที่เป็นไง ขายบ้าน ขาย แต่มีแค่ตัวเลข อะไรขึ้นป้ายขาย ขายอะไร ขายเลข ขายสอง เขาเรียกหลักที่เป็นขายบนกับขายล่าง หรือขายบนกับขายล่าง ก็แทงสูงกับแทงต่ำ มันคือสูงกับต่ำ แล้วหม้อไฟฟ้าแล้วก็หม้อน้ำอะ จริงๆ อีชาติช่วยเหี้ย หลัก ใช่ ผมนักสืบเอกชน มันเป็นหลักที่เป็น ผมไม่มีสังกัด มีแต่อะไรอะ มีแต่สงสาร สังไม่มีสัง มีแต่สงสาร เพราะคำว่าพระสงฆ์อะไรคือพุทธ อะไรก็หลักเป็นสังที่เป็นแหน่ สังฆทานหลายๆ อย่างเป็นของทางที่เป็นมอบให้กับสิ่งที่เป็นพระ เขาเรียกว่าหลักที่เป็นแหน่ สังเกตเหรอ โอ้ย อย่าพูดถึงสังเกต เพราะนี่คือหลักที่เป็นประเภทที่เรียกว่า นู่น ตอแหลไปถึง ฟ้องแม่กูจะอยู่ที่เยอรมัน เขาเรียกวิสาสะ อะไรคือวิสาสะเนี่ย แดกกุ้ง อะไรคือลูกกูแดกกุ้ง พูดตรงๆ อะ ความหลากหลายที่อยู่ในหลักที่เป็นกุ้งคืออะไรรู้ไหม คือสิ่ง อะไรคือกุ้งแม่น้ำ บางคนน่ะเขาเลี้ยงในบ่อ บ่อกุ้งบ่อเนี่ย เขาใช้ตอนนี้หลักที่เป็นเนี่ย มูลค่าที่เรียกว่าเป็นเนี่ย การอยู่การกินที่จะแดกตัวไหนก็ได้กับสิ่งที่เป็นเนี่ย ขอบเขตของเนี่ยความสามารถ แต่อะไรคือกุ้งแม่น้ำ อะไรคือหลักสิ่งที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ไม่แตกต่างจากในหลักที่เป็นอะไรคือแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ เขาเรียกกุ้ง กุ้งบ่อ กุ้งอร่อยบางบ่อ กุ้งอร่อยบางบ่อ อะไรกุ้งอร่อยบางบ่อ ใช่ บางอย่างเป็นหลักที่เป็นเนี่ย ภูมิปัญญาเนาะ กุ้งอร่อยบางบ่อ บางบ่อ เย้